สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาชมบ้านหรูในโซนหัวหิน โครงการกรีนคาโนพีราคา ยี่สิบเก้า ล้าน บนพื้นที่กว้าง หนึ่ง ไร่ โอบล้อมด้วยธรรมชาติ แล้วก็พื้นที่สีเขียว เป็นวิวภูเขาสวยงามเลยครับ ห่างจากทะเลหัวหินเนี่ยแค่ แปด กิโลเมตร Market Village บลูพอร์ต สิบ กิโลเมตร เทสโก้โลตัส สิบสอง กิโลเมตร แล้วก็ร้านสะดวกซื้อมากมายอยู่ในบริเวณนี้ วัดดังอย่างวัดห้วยมงคล สนามกอล์ฟแบล็กเมาน์เทน โรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็ใกล้แค่ สี่ กิโลเมตร โรงเรียนแย้มสะอาดหัวหินเนี่ย สิบ กิโลเมตร มหาลัยนานาชาติแซมฟอร์ดวิทยาเขตหัวหินเนี่ย สิบสอง กิโลเมตร ใกล้สนามบินหัวหิน ถ้าเราดูใน map เนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าฝั่งขวาเนี่ยเป็นเขตอนุรักษ์ เพราะว่าสีเขียวๆแถวเนี้ยเป็นวิวภูเขาล้อมรอบ แล้วก็พูลวิลล่าสวยๆ โรงแรมสวยๆ มากมายในบริเวณนี้ นั่นเป็นการการันตีได้เลยครับว่าบรรยากาศในการอยู่อาศัยในบริเวณนี้มีความพิเศษขนาดไหน แล้วก็เหมาะกับการอยู่อาศัยกับครอบครัวในทุกๆวัยจริงๆครับ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่หรูหรา แต่ว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วน ตัวบ้านตั้งอยู่บนพื้นที่ หนึ่ง ไร่ ติดกับตรงนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่ง ไร่ ซึ่งจะแยกกันเป็น สองโฉนด ถ้าเกิดคุณซื้อตรงนี้ ยี่สิบเก้า ล้าน พื้นที่ตรงฝั่งด้านนี้เราสามารถซื้อ add-on ได้ในราคา หก ล้าน รวมกันก็จะเป็น สามสิบห้า ล้าน เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพามาดูฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง เจ้าของนะครับทุกคนเขาต้องการจะขายตัวบ้านฝั่งนี้ ก็คือพื้นที่ หนึ่ง ไร่ ถ้าเกิดเราซื้อเขาจะสร้างกำแพงในบริเวณนี้เพิ่มเติมขึ้นมาให้ แต่ถ้าเราซื้อเพิ่มเนี่ยเราจะได้ประตูอีกฝั่งหนึ่งที่เขาสร้างไว้อยู่แล้ว ตัวแปลงที่ดินกว้าง สี่สิบ เมตร ลึก สี่สิบ เมตร ถ้าเราเอาทั้งหมดมารวมกันเนี่ย หรือว่าเราซื้อยกทั้งหมดจะได้หน้ากว้างถึง แปดสิบ เมตร ลึกเข้าไปอีก สี่สิบ เมตร เลือกใช้เป็นประตูรีโมทไฟฟ้าหน้าบานกว้าง หก เมตร เป็นประตูสแตนเลสที่ดูแลง่ายครับ พร้อมกับตัวรั้วรอบบ้านที่มีความสูงถึง สาม เมตร เขาถมที่ดินให้สูงกว่าพื้นถนน เฉพาะการทำรากฐานกำแพง แล้วก็การถมพื้นให้สูงเนี่ย ก็ใช้งบประมาณไปเยอะพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะวางรากฐานตรงนี้ให้มันแน่นหนาเลยครับทุกคน ตัวบ้านจะมีพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวา แบ่งเป็นตัวบ้านหลัก แล้วก็ตัวบ้านอีกหลังหนึ่งด้านนี้ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นโถงใหญ่นะครับ สิบเอ็ดคูณแปด เมตร มีห้องน้ำด้านในหนึ่งห้องครับ เลือกที่จะจัดฟังก์ชันหลากหลาย อาจจะเป็นพื้นที่สำหรับงานอดิเรกของเรา หรือพื้นที่สตูดิโอที่อินฟลูเอนเซอร์สมัยนี้เขามักจะมีอยู่ในบ้าน เพราะว่าเขาก็สามารถทำคอนเทนต์ สามารถ create อะไรต่างๆเนี่ยได้ตลอดเวลา หรืออาจจะจัดเป็นโซนรับแขกเพิ่มเติมในกรณีที่มีแขกมาหาเราที่บ้านบ่อยๆ มาปาร์ตี้มารวมตัวอะไรแบบนี้ครับ บ้านถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกด้วยบริษัทรับสร้างบ้านพารากอนเฮาส์จากกรุงเทพ กับระบบการสร้างบ้านแบบก่ออิฐฉาบปูน ซึ่งมันจะง่ายต่อการปรับเปลี่ยน layout ต่างๆในอนาคต แล้วตัวบ้านเนี่ยใช้หลังคาทรงปั้นหยาเป็นบ้านสองชั้นที่แบ่ง layout มาเป็น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องทำงาน แล้วก็ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็อีก หนึ่ง ห้องครัวใหญ่เลยนะครับ และที่สำคัญบ้านใหญ่ขนาดนี้ต้องมีโซนของ maid ซึ่งจะมีอีกหนึ่งห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องน้ำของแม่บ้าน ที่ถูกวางไว้ในบริเวณข้างบ้าน จอดรถในร่มได้สองคันนะครับ พอเรากลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม เราจอดรถตรงนี้เราสามารถให้แม่บ้านออกมาจากทางข้างบ้าน เพื่อมาเอาของแล้วก็สามารถเข้าทางประตูครัวหลังบ้านได้เลย ส่วนประตูเล็กตรงนี้จะเป็นประตูที่สามารถเข้าบ้านโดยที่ไม่ผ่านโถงรับแขกนะครับ เผื่อคุณพ่อคุณแม่รับแขกอยู่ในบริเวณนั้น สมาชิกในบ้านก็สามารถ access ผ่านเข้าทางประตูเล็กด้านนี้ โดยที่ไม่ผ่านส่วนของโถงรับแขก ในส่วนของระเบียงทางเข้าบ้านตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ว่างจัดตกแต่งเป็น welcome garden บริเวณนี้ได้ อย่างบ้านหลังเนี้ยเขาจัดเป็นอ่างน้ำล้นเอาไว้ เวลาเราเดินทางออกไปนอกบ้านหรือว่ากลับเข้ามาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงน้ำแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายสบายๆมากขึ้นครับ หรือถ้าใครชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟก็สามารถดีไซน์บ่อปลาคาร์ฟยาวมาจนถึงระเบียงข้างบ้านได้เลย ซึ่งโซนด้านข้างบ้านจะมีพื้นที่ตั้งแต่หน้าบ้านจนไปถึงหลังบ้าน สามารถมารับลมหรือว่านั่งจิบชากาแฟได้ตลอดทั้งวัน เขาติดพัดลมเพดานแล้วก็ปลูกต้นไม้ล้อมรอบบริเวณนี้เอาไว้ครับ บรรยากาศเนี่ยสดชื่นตลอดทั้งวันเลยครับทุกคน แล้วในส่วนของหลังคาระเบียงหน้าบ้าน เขาใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียมลายไม้ จะได้ทั้งเรื่องของอากาศที่ flow แล้วก็แสงธรรมชาติ ดูแลรักษาได้ง่าย ซึ่งตัวบ้านจะหันไปทางทิศตะวันออก ฝั่งระเบียงตัวนี้ก็อยู่ในฝั่งของทิศเหนือของตัวบ้าน ซึ่งมันจะโดนแดดน้อยที่สุด ด้วยความที่เรามีพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่ทำให้เราสามารถ มี space ในการสร้างสรรค์อะไรออกมาทางฝั่งนี้ได้ อย่างถ้าเราต้องการที่จะเป็นสระว่ายน้ำสามารถทำสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ได้เลย หรืออาจจะทำเป็นสวนเพิ่มเติมในบริเวณนี้ ไปดูในตัวบ้านกันครับ เป็นประตูไม้สักทั้งหมดนะครับ แต่แค่บานหน้าคู่เนี้ยก็ห้าแสนแล้วนะครับ แล้วยังไม่รวมบานอื่นอีก พอเปิดเข้ามาฝั่งเนี้ยจะเจอกับโถงรับแขก แล้วก็มุมดูทีวี และยังเชื่อมต่อไปยังระเบียงข้างบ้านที่เราดูกันเมื่อกี้ เขาใช้เป็นกระจกบานใหญ่แบบเต็มบานทั้งสองฝั่งนะครับ ทำให้เราสามารถ take view สวนด้านหน้า แล้วก็สวนด้านข้างไปพร้อมๆกันได้ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านทั้งหมดเนี้ยเราจะได้ไปนะครับ รวมถึงแอร์อีกสิบตัวแล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ตัวอื่นๆด้วย แต่ส่วนของโต๊ะไม้ตัวนี้เขาไม่ได้ให้ไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีไม่กี่ชุดในโลก แล้วก็ชุดหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในวัง ผมเคยลองถามราคาเขาแล้วนะ ถ้าขายเนี่ยเขาจะขายเท่าไหร่ เขาบอกว่าขายสักประมาณล้านห้า แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ขาย มันเป็นดีไซน์คลาสสิกที่น่าเก็บเหมือนกันนะครับ ในส่วนของโถงรับแขกจะมี chandelier ทรงกลม ระยะพื้นถึงฝ้าเนี่ยสองเมตรเก้าสิบ ส่วนชั้นบนจะสูงสามเมตรสิบซึ่งบ้านทั่วๆไปเนี่ยจะสูงแค่สองเมตรเจ็ดสิบ ทำให้เรามี space ที่โปร่งที่โล่งมากขึ้นกว่าบ้านทั่วไป เลือกใช้ม่านหลุยที่ดูหรูหรานะครับ มี trimming ล้อไปกับตัวโคมไฟ chandelier ตัวนี้ได้ดีเลย เขาเลือกที่จะไม่ใช้เป็นเหล็กดัดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้บังทัศนียภาพของสวนของเรา เขาเลยเลือกใช้เป็น shutter door ตัวนี้ครับ มีทั้งฝั่งด้านข้างและก็ฝั่งด้านหน้า และในส่วนของห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งบาน รวมๆแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาท เพราะว่าเป็นตัวนำเข้าเข้ามาครับ ซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยมันจะไม่บังมุมมองเวลาเรา take view ตามเข้ามาด้านในตรงนี้ครับ จะเจอกับส่วนของ dining วาง chandelier ไว้ตรงกลางของห้อง แล้วก็ตัวโต๊ะเนี่ยจะเป็นโต๊ะรับทานอาหารขนาด แปด ที่นั่ง และติดกันในโซนของตัว dining ก็จะเป็นโซนของห้องทำงานหรือว่าห้องอเนกประสงค์ เราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้แบบที่เราต้องการเลยนะครับ แต่ห้องตรงฝั่งนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัว และไฮไลท์สำหรับแม่บ้านที่ชอบทำอาหาร นี่คือครัวขนาด ห้าคูณห้า เมตร มี island วางอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมี built-in ตู้เก็บของต่างๆเนี่ย ตัวหน้าบานเขาใช้เป็นตัว white high gloss ซึ่ง mechanic ในการเลื่อนปิดเปิดเนี่ยมัน smooth แล้วก็นิ่มมือมากๆเลยครับ ชั้นเก็บอุปกรณ์ต่างๆก็เยอะพอสมควร pantry ครัวเนี่ยเขาปิดผิวด้วยหินอ่อนแผ่นใหญ่ทั้งหมด รวมไปถึง built-in เตาอบขนาดใหญ่ เลือกวางตู้เย็นในมุมนี้ที่สามารถวางได้มากกว่า สาม ตู้ เป็นครัวรูปตัว L นะครับ พร้อมกับ hood ดูดควันทางด้านนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานนะครับ ที่ใกล้กับช่องแสง รวมไปถึงประตูด้านนี้ครับ เราจะเปิดออกไปสู่ลานซักล้างทางด้านหลัง ส่วนห้องที่เราเห็นตรงนี้คือห้องที่เราเอาไว้เก็บอุปกรณ์สวนหรือว่าปั๊มน้ำถังเก็บน้ำต่างๆเอาไว้เวลาที่ช่างมา service ก็เข้าไปใช้ในห้องนี้ได้เลยครับชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีห้องนอนหนึ่งห้องพร้อมห้องน้ำในตัวครับขนาดห้องไม่ได้ใหญ่มากพร้อมที่จะอยู่สักประมาณหนึ่งท่านอาจจะจัดเป็นห้องของผู้สูงอายุก็ได้เพราะว่าจะไม่ต้องเดินขึ้นบันได รวมไปถึงจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ซึ่งห้องนี้ปกติไม่มีคนอยู่เขาก็วางเตียง queen size เอาไว้เผื่อเอาไว้รับแขกถ้าเกิดใครมาก็สามารถนอนที่ห้องนี้ก็ได้ติดกับห้องนี้จะเป็น powder room ของชั้นล่างในส่วนของใต้โถงบันไดครับก็จะเป็นห้องเก็บของทั่วไปซึ่งประตูบานนี้ก็เป็นประตูไม้สักเช่นเดียวกัน ตัวพื้นชั้นหนึ่งเขาจะปูด้วยแกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะครับแต่อยากจะให้สังเกตดูงานปูกระเบื้องของเขาครับต้องบอกว่าเป็นงานที่เนียบแล้วก็เรียบร้อยมากรอยต่อแผ่นต่อแผ่นแนบสนิทสวยงามเลยครับต้องบอกว่าบริษัทพารากอนเฮาส์เนี่ยฝีมือดีเลยทีเดียวบันไดสแตนเลสตัวราวจับจะเป็นลายไม้ที่สีเข้มขึ้นปิดผิวลูกตั้งลูกนอนด้วยกระเบื้องแล้วก็จะมีช่องแสงอยู่ด้านบน chandelier ตัวนี้ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรแต่ถ้าใครชอบ chandelier ที่ใหญ่กว่านี้ดีไซน์แบบที่เราต้องการสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเยอะพอสมควรเหมือนกันก็ชั้นหนึ่งเนี่ยสูงสองเมตรเก้าสิบขึ้นไปชั้นสองอีกสามเมตรสิบนะครับมันก็มีพื้นที่ที่เหลือเยอะพอสมควร ชั้นสองวาง layout เป็นสามห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องอเนกประสงค์ทางด้านนี้แต่ถ้าใครไม่ใช้ห้องอเนกประสงค์เนี่ยสามารถยุบรวมเข้าไปเป็นพื้นที่กับห้อง master bedroom ก็ได้ แต่เราจะมาดูห้องนอนสองห้องทางด้านฝั่งนี้กันก่อนครับ ซึ่งเขาจะมีขนาดที่เท่ากันจะได้ช่องแสงทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยได้อยู่ใช่ไหมเขาเลยเลือกวางเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเอาไว้เพื่อที่จะง่ายต่อการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันในอนาคต ห้องน้ำจะมีอ่างล้างมือพร้อมลิ้นชักเก็บของด้านล่างนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยฉากกั้นกระจกมี rain shower แล้วก็ hand shower เอาไว้ให้แล้วครับ ส่วนห้องน้ำของห้องนอนด้านหลังเนี่ยเขาจะเลือกใช้กระเบื้องที่มีเฉดสีที่เข้มขึ้นเราไปดูส่วนของ Master Bedroom กันครับ การที่เป็นห้อง Master Bedroom เนี่ยมันก็จะได้ฟังก์ชันที่เยอะที่สุดแล้วก็ครบที่สุดถ้าเราเอาห้องอเนกประสงค์เนี่ยมายุบรวมก็จะได้ห้องขนาดใหญ่สุดๆไปเลยครับและยังได้ระเบียงหน้าบ้านที่สามารถ take view สวนแล้วก็วิวเขารอบๆหัวหินได้อีกด้วยนะครับในตัวระเบียงก็มีความกว้างพอที่จะวางโต๊ะจิบชาแบบจริงจังได้เลยครับบริเวณนี้ ในส่วนของประตูตรงนี้จะกั้นระหว่างห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน ส่วนด้านซ้ายตรงนี้จะเป็น walk-in closet สำหรับเจ้าของบ้าน ซึ่งมันก็ใหญ่มากๆ สามารถ built in เป็น island ตรงกลาง วางโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยไว้ในส่วนของช่องแสงตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ยังสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าเนี่ยบริเวณรอบๆนี้ได้เลย อาจจะเป็นของคุณผู้ชายฝั่งนี้นะครับ คุณผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่ง ตัว island ตรงกลางเนี่ยก็เอาไว้เก็บพวก accessory ต่างๆ ในส่วนของห้องน้ำ master จะได้ช่องแสงสองช่องที่จะทำให้การระบายอากาศและความชื้นเนี่ยมันทำได้ดีมากขึ้น มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่แล้วก็อ่างล้างมือตรงกลางครับ มีช่องเก็บของด้านล่าง เขาแยกผนังของโซนอาบน้ำและโซนสุขภัณฑ์ไว้ให้แล้วครับ
สำหรับบ้านหลังนี้สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มเติมคือเรื่องของที่จอดรถที่อาจจะมีน้อยเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าพื้นที่บ้านเนี่ยมันเหลือเยอะ และน่าจะต้องเพิ่มต้นไม้ใหญ่ที่เอาไว้เป็น signature ของบ้าน หรือว่าเอาไว้บอกเล่าเรื่องราวของบ้านก็ได้ครับ
ในส่วนของอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าจะพามาดูในตอนท้ายคลิปเนี่ย ส่วนตรงเนี้ยแปลงเขาจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตัวอิฐที่เขาวางไว้นะครับ ด้านล่าง
ซึ่งพื้นที่แปลงนี้จะแยกไปอีกหนึ่งโฉนดนะครับ มีคนมาขอซื้อเขาเนี่ยเยอะมากเลย แต่ว่าเขาไม่ยังไม่ขายครับ เพราะว่าเขาอยากจะให้กับเจ้าของใหม่ที่เข้ามาซื้อมากกว่า เผื่อที่บางทีเราสามารถเก็บไปสร้างบ้านเพิ่ม หรือทำเป็นมรดกให้กับลูกหลานเราก็ได้ครับ และนี่ก็คือประตูทางออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของที่แปลงนี้